เอากระบะยกสูง สี่ ประตูมาให้ดูคุณพี่ค่ะ มีทั้งตัว สี่ ประตูแล้วก็ตัวแคปด้วยนะ ใครที่หารถประวัติศูนย์ไว้ใช้งานเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ รับรองได้เลยว่าวันนี้นะคะเอากระบะ Revo มาอัปเดตให้ดูตอบโจทย์พี่ๆหลายท่านที่หารถไว้ใช้งานแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้นเบามากๆคุณพี่สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้ด้วยนะคะ ใครที่หาอยู่นะดูคลิปเต็มให้จบรับรองว่าตัดสินใจได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับหนูเช่นเคยเลยน้องอันอันทออโต้นะคะ วันนี้มีรถมาอัปเดตให้ดูค่ะคุณพี่ เป็นรถกระบะยกสูงนะคะ มีทั้ง สี่ ประตูแล้วก็มีแคปด้วยนะ เป็นแบรนด์หลักของเรานะคะ รุ่นนี้นะ หนูบอกเลยนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเบามากๆด้วยนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัว E Plus ตัว Mid นะคะโฉมใหม่โฉมเดิมนะ รุ่นยอดนิยมนะคะ เป็นสีที่ยอดนิยมทุกบ้านต้องมีด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูกันใครที่หาไว้ใช้งานหนูบอกเลยว่าห้ามพลาด ตอบโจทย์พี่ๆหลายคนนะคะที่เป็นห่วงและกังวลเรื่องสภาพตัวรถนะ วันนี้นะคะนำแต่รถสวยคัดเกรดมาให้ดูทั้งนั้นเลย สี่คันนี้ก่อนละกันคุณพี่มีเกียร์แมนนวลด้วยไมล์หลักหมื่นนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เก้าพัน กว่าๆเนี่ยนะ จัดได้เลยนะคะ สี่คันนี้ชอบคันไหนแคปหน้าจอแล้วทักมาหาหนูได้เลย วันนี้อยู่ที่บริษัททออโต้ค่ะคุณพี่ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างนะ ชอบรุ่นไหนมาจัดได้เลยนะคะ มาดูคันแรกเลยแล้วกันตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆคุณพี่ค่ะ สภาพตัวรถนี่หนูบอกเลยว่าสวยเนียนกริบนะคะ คันนี้จะได้เป็นกระบะ Revo นะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นตัว สองจุดสี่ เอ็น ที เป็น Prerunner เป็นตัว Smart Cab นะ ตัวนี้นะคะ ตัวรถนี่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลค่ะคุณพี่ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าๆเท่านั้นเลยนะแม็กอลลอยไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ กระจังหน้าโครเมียมเดิมโรงงานนะคะ สวยมากๆ ป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นกรุงเทพมหานครได้ป้ายสามตัวแบบนี้นะ เอาไปใช้งานกันยาวๆคุณพี่ไม่แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลบอกเลยว่าใหม่มากๆ ตอบโจทย์พี่ๆหลายคนแน่นอนนะ ให้ดูภายในนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเกียร์แมนนวล เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะคะ มีทั้ง Eco Mode แล้วก็ Normal Mode ด้วยพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัย multifunction รับโทรได้สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ ดิฟหน้าจอได้นะคะคุณพี่ตัวนี้ใช้พิมพ์หน้าจอได้ด้วยเนาะ และที่สำคัญเลยได้จอกลางนะคะ ที่เป็นจอ Android มาแล้วเรียบร้อยนะ เป็นจอทัชสกรีนเดิมโรงงานนะ แอร์แบบอนาล็อกนะคะ สภาพภายในก็สวยนะ หลังคงดังคาด้านบนสะอาดสะอ้านคุณพี่ขา คันนี้หนูบอกเลยนะว่าตอบโจทย์แน่นอนฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ เก้าพัน ได้รถไมล์แค่หลักหมื่นนะ ไมล์หมื่นเดียวด้วยนะคะ หมื่นสามพัน สภาพสวยๆ ตัวนี้เป็น Smart Cab เปิดได้นะคะ เป็นตัว Prerunner ด้วย สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ห้า แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะคะมาจัดรุ่นนี้ได้เลย เป็นเกียร์ธรรมชาตินะคะ เป็นเกียร์ manual นะ มาจัดได้นะคะคุณพี่ ในส่วนของ body ด้านข้างตัวรถให้ดูเลยนะคะเรียมสันคม body ทุกอย่างไม่มีร่องรอยนะ สภาพตัวรถกริบๆเลย ด้านหลังนะคะจะได้ในส่วนของแบตโลโก้ทุกอย่างมาครบไฟท้าย แอล อี ดี นะคะแม็กไลเนอร์สภาพสวยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์รอบคันนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับโลโก้โตโยต้าหกสิบ ปี คันนี้ดูได้เลยว่าแม็กไลเนอร์นะคะใหม่มากๆตัวรถใหม่แค่ไหนคุณพี่ดูนะ สภาพนี้คือบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะคะได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะราคานี่หายไปแล้วแหละค่ะพี่ๆมากกว่า สองแสน บาทนะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะหนูฝากไว้ด้วยคันนี้รายได้ สองหมื่น บาท อายุงานเกินปีไม่ติดบอร์ดแบ็คลิสต์บูโรจัดคันนี้คนเดียวได้เลยไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะคะเป็น สองจุดสี่ เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบสอง นะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้มาดูอีกคันหนึ่งแล้วกันนะคะตัวนี้เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะจะเป็นรุ่นตัว E นะคะคุณพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี นะคะเป็น Prerunner นะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นฮาโลเจนนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้กระจังหน้าทุกอย่างนี่มาเดิมโรงงานป้ายทะเบียนของเขาจะเป็นกรุงเทพแล้วนะคะคุณพี่คันนี้ภาษีพรบเนาะทางเราจัดเตรียมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องไปทำเองให้เสียเวลานะคะคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเก้า นะคะ เอ๊ะให้ดูนะเลขไมล์แค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลค่ะคุณพี่คันนี้สภาพภายในเดี๋ยวพาชมเลยนะต้องบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กับคันเมื่อกี้แต่ตัวนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เหมือนกันนะเป็น Eco Mode กับ Power Mode ได้ได้เป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้มีกล้องมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราติดให้อยู่ในสภาพเดิมให้นะคะพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction เหมือนกันนะคะรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงได้สั่งการด้วยเสียงได้กุญแจจะเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทนะคะแต่ว่าตัวจอเนี่ยจะได้เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เปิดใช้งานได้ปกติเลยแอร์แบบอนาล็อกนะหลังคงหลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านน่าใช้งานคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน กิโล กับ สองจุดสี่ รุ่น E นะคะปี สองพันสิบเก้า คุณพี่น่าใช้งานไหมบอกเลยนะว่าตัวรถสวยมากๆพร้อมกับฟรีดาวน์จัดเต็มถ้าเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้แบบเนี้ยใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรทเท่ากับรถเก๋งได้เลยเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ สอง จุดพร้อมกล้องเนี่ยอ่ะตัวนี้ไม่มีกล้องมาให้นะเนื่องจากไม่มีหน้าจอนะคะมีแค่เซ็นเซอร์มาเนาะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์นะสภาพใหม่แบบนี้เลยคุณพี่กริบๆนะคะเอาไปใช้งานกันได้ต่อยาวๆเลยนะใครสนใจคันนี้นะคะแบบโลโก้ทุกอย่างก็อยู่ครบบอกเกรดรุ่นชัดเจน ห้า แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้กระบะสี่ประตูออโต้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้คุณพี่คะเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะ มาดูนะคะในส่วนของคันนี้นะ เป็นสี่ประตูยกสูงเหมือนกันคุณพี่ราคาค่อนข้างดีหน่อยนะคะคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ หน้าเหมือนกันนะคะดูได้เลยนะ หน้าเหมือนกันเลยเป็นตัว สองจุดสี่ นะคะ เป็นรุ่น E นะ แม็กอลอยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ แล้วก็ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะคุณพี่ คันนี้ไมล์อยู่ประมาณแสนกลางนะ ไมล์ประมาณแสนกลางนะ ภายในก็ได้มาสวยเหมือนกัน ฟรีดาวน์จะเต็มได้ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ เบาะผ้าเกียร์อัตโนมัตินะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ จอวิทยุเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี ดี วี ดี เล่นได้ปกติคุณพี่ขานี่สภาพภายในสวย ได้เป็นเบาะผ้าเกียร์อัตโนมัติเป็น สี่ ประตู ปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ สภาพตัวรถนี่สวยทุกคัน หนูบอกเลยว่ากระบะที่นี่นะเขาคัดเกรดเฉพาะรถเกรด A รถหน่วยงานปลดระวางจริงๆนะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบได้นะคะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ นี่ ตัวลงตัวล้อนะแม็กไม่มีร่องรอยนะ แบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนนะคะ วันนี้เอาแค่สีบรอนซ์เงินมาให้ดูก่อนละกันคุณพี่ ใครหาไว้ใช้งานหนูบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน สภาพตัวรถสวยๆ ใหม่ๆ อย่างนี้แม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยครูดขูดไม่มีรอยกินเนื้อเลยนะ สภาพกริบมากๆนะ เอาไปใช้งานกันได้เลยค่ะ ยาวๆฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ เก้าพัน ต้นๆ เก้าพัน กว่าๆเท่านั้น ใครสนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นคันไหนรุ่นไหนทักเข้ามาหาหนูได้นะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้านล่าง เดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายของเรานะคะคุณพี่ คันนี้นะจะได้เป็นตัว Revo นะคะ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะคุณพี่นะ เป็น สองจุดสี่ รุ่น E Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณพี่ ได้เป็นตัว Smart Cab นะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะผ้า เกียร์ manual นะคะ คันนี้เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เหมือนกันนะ เป็น Eco Mode Normal Mode พวงมาลัยอ่ะ Eco Mode กับ Power Mode เนาะขออภัยพวงมาลัยเป็น Multi Function นะคะ รับโทรสั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้ ภายในสวยแบบนี้เลยน่าใช้งานนะ หน้าจอกลางจะได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ให้นะ มีกล้องถอยมาให้ในตัวนะ นี่แอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Smart Cab เปิดได้นะ ได้เป็นตัวสี่คูณสี่นะคุณพี่นะ นี่ภายในสวยเลยนะคะ เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะคะ คุณพี่กว้างขวางน่าใช้งานเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นได้กระบะรีโวนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน กระจกเดิมรอบคัน กระจกทุกคันเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วเรียบร้อย ตัวนี้จะจัดแม็กให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กแบบอลลอย ที่เป็นแม็กแต่งนะคะ เป็นสีน้ำตาลไหม้แบบนี้ กล้องถอยมีมาให้นะ มีทั้งของที่ติดมานะคะ เป็นของเดิมจากเจ้าของแล้วก็เป็นของเดิมจากโรงงานด้วยนะ สติ๊กเกอร์ทุกอย่างบอกเกรดรุ่นชัดเจนนะคะ สภาพตัวแม็กไลเนอร์สวยๆ นี่ เหลือแค่ทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูแลทำความสะอาดให้นะ ใครสนใจคันไหนคุณพี่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ชอบแคปสี่คูณสี่ก็จัดคันนี้ได้นะ หรือว่าจะชอบกระบะออโต้สี่ประตูจัดสองคันตรงนั้นได้เลยนะ ราคาดีด้วยนะคะ หรือว่าจะชอบแคปแมนนวลนะคะ ไมล์หมื่นสามจัดได้เหมือนกันนะฟรีดาวน์ทุกคันนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนูฝากไว้ด้วยแล้วกันกับกระบะสี่คันนี้นะคุณพี่ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะใครสนใจช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างเรียบร้อยพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปก่อนนะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ลาพี่ๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ